เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลุ่มน้ำเสียว ร่วมงานฌาปนกิจศพสมาชิกที่เสียชีวิต คือคุณพ่อสงวนปฏินัตตัง อายุ แปดสิบเอ็ด ปี บ้านหนองคูชัย ตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม โดยมีนายไพฑูรย์อนุสัตย์ นายกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลุ่มน้ำเสียว ได้รับเกียรติจากทางเจ้าภาพ ทอดผ้ามหาบังสกุลไตรเปิด ณ เมรุวัดบ้านหนองคูชัย คุณพ่อสงวนปฏินัตตัง สมัครเข้าเป็นสมาชิก เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผ่านการคุ้มครองเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณพ่อสงวนปฏินัตตัง ได้เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลุ่มน้ำเสียวพร้อมคณะกรรมการ จึงมอบเงินสงเคราะห์ศพเป็นเงินสดจำนวน สามแสน บาท ให้กับนางพนัชกรปฏินัตตัง เป็นผู้รับเงินสงเคราะห์ศพซึ่งทางสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลุ่มน้ำเสียว ได้มอบเงินสงเคราะห์ศพเป็นศพที่ สิบห้า ตั้งแต่ก่อตั้งมาเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี โดยมอบเงินสงเคราะห์ศพให้แก่ทายาทของสมาชิก บริเวณพิธีงานฌาปนกิจศพ ปัจจุบัน ณ วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลุ่มน้ำเสียว มีสมาชิกจำนวน สองหมื่นสองร้อยสาม ราย
วันนี้เป็นวันที่ผม มีความเสียใจเป็นอย่างยิ่งนะครับวันนี้คุณพ่อได้มาเสียชีวิตนะครับ ซึ่งแต่ก็ยังดีนะครับซึ่งก็ได้รับความอดอบอุ่นนะครับ จากการที่ ได้เป็นสมาชิกของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลุ่มน้ำเสียวบ้านแดง ในการสูญเสียครั้งนี้นะครับ ผม รู้สึกว่าผมไม่กลัวอะไรเลยนะครับผมมีความอบอุ่น และพร้อมที่จะจัดงานนะครับให้ยิ่งใหญ่นะครับ กับวงเงิน สามแสน บาทนะครับที่ทางสมาคม ลุ่มน้ำเสียวนะครับท่าน ได้ มอบให้นะครับผมมีความอบอุ่นใจและพอใจ นะครับที่ทางสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลุ่มน้ำเสียว ได้เข้ามาช่วยเหลือในครั้งนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณไปยังสมาคมเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ในโอกาสนี้ สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลุ่มน้ำเสียว จึงขอเชิญชวนท่าน สมัครเข้าเป็นสมาชิกฌาปนกิจสงเคราะห์ลุ่มน้ำเสียว เพื่อเป็นรากฐานความมั่นคงให้แก่ทายาทและครอบครัว อีกทั้งเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับสมาชิกในการประกอบอาชีพ สามารถติดต่อขอสมัครได้ที่ สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลุ่มน้ำเสียว เลขที่ สองห้าหนึ่ง หมู่ สิบสอง บ้านแดง ตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ สาม สี่ แปด เจ็ด